ไปดิไปไปามาเรื่อยๆตรงมาต้องมาต้องมาตรงมาต้องมาต้องมา้อยมาาไม่ต้องรีบตองมาดกมัีน้มมตีน้มัมันตีน้ำมัดมันตีแตงมัดดูด้วยว่ามีไม้ข้างบนไมใข้างบน่อรดด้วยไม่มีไม่มีอด

โอ้ทเลแล้วเนี่ยอ้ทะเลแ้วอย่างเียวออกไปเรอยๆออกไปเรื่อยๆทางขวาลายอย่างเดียวต้องมาอย่างเดียวโอ้ยต้นไม้ต้นไม้ขวบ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 ขว้ขวบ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 มาอีกบขวบขว เสรแล้วเสร็จแล้วครับ่อยหลังไปชหระวังนิดเดิขวาไปนิดเดนทางต้นไม้นักกีฬไปพี่แดงตองมาพี่ต้องมาตองมาตรงมาตงมาพี่แดงตรงาไหนตรงมาอ๋อแดงลูกมันจะไปกังไปนิดนึงตรงไปนิดนึงตรงไปนิดนึงยืดยืดยืดยมุนสายสายไปสายี่หน่อยนึงสายีหน่อยนึงสายี่นครโอ้ไปฝังนู้นก็ไปฝั่งนู้ ฝังนู้นครับฝั่งนี้ม่ต้องทอใค้อจะยกขึ้นแทนโอไม่มีจังหนเอี้ยรจะหา้นต้องมีด้วช่ยคนแดงเราขาด้วยไม่ได้ใช่ไหมของน่าสิ่อ้า

โอ้ลูกใหญ่ๆก็ไม่แข่งกันนะที่ช่วยลูกยห่หม่เข่ักซีนค่ะเอยากหลูกไม่กีนไม่ักไปไักมนิดนึงเองมาพอดีเขาย้ายเํหน่อยอเดิ้องไปฝากทนี่ยนี่า่ไปแล้วตั้งเสาตั้งเสานเย็บตัวนะทุกคน จะแตกแล้วครับจะแกแลเฮ้ยอตอเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเแตกแล้วเตปแแตกแล้ว้ร่แตกแล้วหนึ่งองสามไม่้นโอ้ยไม่ได้ยินจะแตกเยจะแตกแล้วครับี้องครับจะแตกแล้วแตกแล้ว